เมนูมะเขือยาวผัดไข่นะครับทำยังไงไม่ให้ดำแล้วก็น่ากินอย่างนี้เลยไปดูกัน ตั้งกระทะใส่น้ำมันลงไปให้ท่วมๆเลยครับ เมื่อน้ำมันเดือด เราก็ใส่มะเขือยาวของเราลงไปทอดเลยครับ นำลงไปทอดก็กะให้ว่ามะเขือยาวของเรา เขียวน่ากินเลยนะครับ แล้วก็ไม่ต้องทอดนานมากนะครับ เมื่อได้ทีปุ๊บก็ช้อนขึ้นมาสะเด็ดน้ำมันไว้เลยครับ ได้แล้วครับมะเขือยาวที่เราทอดไว้กำลังดีแล้วครับอ่ะตักสะเด็ดน้ำมันไว้เลย แล้วก็ไปทำในขั้นตอนต่อไปกันเลยครับ ตั้งกระทะอีกทีนึงครับ ใส่น้ำมันลงไปเล็กน้อยครับ ตามด้วยไข่ไก่ประมาณสามฟองนะครับ ก็เริ่มเจียวไข่ให้เซ็ตตัวให้สุกกำลังดีเลยนะครับ อ่า ไข่ไก่ของเราก็สุกเรียบร้อยแล้วนะครับ ตักพักไว้ก่อนครับ แล้วก็ใส่น้ำมันลงไปเล็กน้อยอีกทีนึงครับ ใส่กระเทียมโขลกลงไปได้เลยนะครับ ผัดให้เหลืองหอมเลยครับคราวนี้ ผัดกระเทียมจนเหลืองหอมแล้วนะครับ เชฟจะเติมน้ำเปล่าลงไปเล็กน้อยนะครับ เอาให้คลุกคลิกหน่อย อ่า คนๆนิดหน่อยครับ แล้วก็มาปรุงรสชาติกันเลยครับ ซีอิ๊วขาวหนึ่งช้อนโต๊ะครับ น้ำตาลทรายอีกสองช้อนชาครับ ผงปรุงรสอีกหนึ่งช้อนชาครับ ซอสหอยนางรมอีกหนึ่งช้อนโต๊ะครึ่งครับ แล้วก็คนทุกอย่างให้ละลายให้เข้ากันให้หมดเลยนะครับ ตามด้วยมะเขือยาวที่เราทอดไว้นะครับ ลงไปเลย แล้วก็ใบโหระพาเพิ่มความหอมครับ ผัดให้ใบโหระพาสุกให้หมดเลยนะครับ ใส่ไข่ไก่ที่เราทอดไว้ลงไปได้เลย แล้วก็ยีๆให้ไข่ไก่เนี่ย แตกตัวออกให้ทั่วๆเลยนะครับ มะเขือยาวของเราก็เสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ น่ากินจริงๆเลยใช่ไหมครับ บางสูตรเขาก็จะไปใส่ เต้าเจี้ยวด้วยนะครับ ก็จะอร่อยไปอีกแบบหนึ่งนะครับ อ่ะ ลองทำกันดูครับ เป็นอีกหนึ่งเมนูนะครับ เอามาแนะนำกัน น่ากินมากๆครับ แล้วก็ไม่ยากเลยนะ คราวนี้ข้าวข้าวสวยร้อนๆเนี่ยต้องเข้ามาแล้วครับ ข้าวหมดหม้อตามเคยแล้วครับ เมนูนี้ ไปแล้วครับ